คลอดธรรมชาติหรือว่าเราจะผ่าคลอดดี เดี๋ยววันนี้เราไปคุยถึงข้อดีข้อเสียกันค่ะ แต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามด้วยนะ สำหรับการคลอดธรรมชาตินะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าคุณแม่มีความสามารถในการคลอดธรรมชาติได้เนี่ย คุณหมอเขาก็จะแนะนำให้เราคลอดธรรมชาติค่ะ เนื่องจากว่าการคลอดธรรมชาติจะช่วยให้แผลหายเร็ว ฟื้นตัวเร็วกว่าการผ่าคลอดนะคะ เพราะว่าการที่ลูกออกมาผ่านช่องคลอดของเราเนี่ย แผลมันก็จะไม่ใหญ่เท่าการผ่าคลอดค่ะ และสำหรับเด็กที่เกิดออกมาจากการคลอดธรรมชาตินะคะ มีแนวโน้มที่จะมีภูมิคุ้มกันมากกว่าเด็กที่ผ่าคลอดค่ะ ระหว่างที่เด็กผ่านช่องคลอดออกมานะคะ เขาจะมีการกลืนสารคัดหลั่งตรงช่องคลอดค่ะ ซึ่งอุดมไปด้วยโปรไบโอติกนะคะ เข้าไปที่ลำไส้ของเขาไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีค่ะ หรือในคุณแม่บางท่านนะคะ การคลอดลูกธรรมชาติก็จะช่วยให้คุณแม่สามารถให้นมเด็กนะคะ ได้ไวกว่าการคลอดด้วยวิธีอื่นค่ะ แถมค่าใช้จ่ายสำหรับการคลอดธรรมชาติก็จะมีราคาที่ต่ำกว่าการผ่าคลอดค่ะ สำหรับข้อดีของการผ่าคลอดนะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าคุณหมอตรวจแล้วรู้สึกว่าคุณแม่ไม่สามารถคลอดธรรมชาติได้เนี่ย คุณหมอก็จะแนะนำเป็นการผ่าคลอดค่ะ ในกรณีที่เด็กอาจจะตัวใหญ่นะคะจนคุณแม่ไม่สามารถคลอดได้ การผ่าคลอดจะสามารถกำหนดวันคลอดได้อย่างแน่นอนด้วยค่ะ การผ่าคลอดนะคะ มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณแม่สามารถทำหมันได้เลยนะคะ หลังจากผ่าคลอดเสร็จแล้ว แล้วก็ในระหว่างที่ผ่าคลอดเนี่ยก็จะไม่รู้สึกเจ็บค่ะ แต่ว่าการผ่าคลอดนะคะ จะทำให้คุณแม่มีแผลที่ใหญ่นะคะ นั่นหมายความว่าคุณแม่จะพักฟื้นนานขึ้น ลูกอาจจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นภูมิแพ้ต่างๆได้ง่ายนะคะ เพราะว่าไม่ได้รับจุลินทรีย์ที่ผ่านมาจากทางช่องคลอดเหมือนแบบคลอดธรรมชาติค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ